สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณ มากันที่ราศีกันย์ค่ะ หนึ่งถึงสิบหก มีนานี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์การงานและการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ เรามาดูกัน เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ ดูให้เป็น guideline ในชีวิตนะคะ เผื่อว่าชีวิตเราอาจจะเจอเจออะไร เราก็ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดูได้ทั้งนั้น ได้หมดดูและอย่าอินมากอย่าด่าอาจารย์เยอะนะจ๊ะ ดูไว้ก่อนนอนก็ได้ เวลานอนไม่หลับก็มาดูอาจารย์ละกันนะจ๊ะ แบบนั้น อ่ะ กัน การงานการเงินความรักเน้นหนักเรื่องความรักนิดนึงนะจ๊ะ โอ้ไพ่ดีอยู่นะ อ่ะ โอเค ไพ่ของคุณราศีกันเป็นการพยากรณ์หนึ่งถึง หนึ่งถึง สามสิบเอ็ด มีนา สามสิบเอ็ด นะ เพราะว่าอาจารย์ทำเป็น อ่า ทำเป็นรายเดือนนะจ๊ะ เฉพาะราศี อ่ะ ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ สามไม้เท้า ไพ่ของสามไม้เท้าหมายถึงไพ่ของการขยับขยายวงสังคม การติดต่อการวางแผนประชาสัมพันธ์เรื่องธุรกิจการงาน เป็นโอกาสดีๆที่คุณจะก้าวหน้านะคะ จะได้มีทักษะในการที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการทำงาน การเรียนรู้อะไรใหม่ๆกับคนที่ คนที่เขามีความสามารถด้วย คุณอาจจะเจอคนที่มีเขามีความสามารถเหมือนเหมือนคุณก็ตาม คุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่งมีความสามารถเรียนรู้ศึกษา มีแรงสนับสนุนจากหลายฝ่ายนะคะ ได้ขยับขยายงานรอบทิศทางเลย เจอคนที่สอดคล้องต้องกัน เจอคนที่เก่งๆเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณศึกษาอยู่ก็อาจจะมี การศึกษาของคุณก็มีความราบรื่นดีประมาณนั้นนะจ๊ะ อืม ถ้าคุณอาจ ถ้าคุณสนใจในธุรกิจอะไรก็ลอง ลองดูนะ ในธุรกิจการงานของคุณเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะหาคู่ค้า หาคู่ค้า หาคนที่ อ่า เขาเรียกว่าหุ้นส่วน partner หุ้นส่วน partner นะคะ อ่า ได้ร่วมงานกับคนมากหน้าหลายตา ช่วงนี้การงานก็ค่อนข้างดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดี มีทั้งข่าวดี ข่าวดีอาจจะมีโอกาสมีโชคเล็กๆน้อยๆที่เข้ามานะคะ ถ้าเกิดความวุ่นวายใจ เกิดความวุ่นวายใจ เกิดการคิดไม่ตกในเรื่องของการทำงาน หรือหาทางออกไม่ได้ในเรื่องของการทำงาน ที่มีปัญหาเดี๋ยวปัญหาจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะจ๊ะ มันรอแค่รอจังหวะรอเวลาเท่านั้นเอง ถ้าคุณอาจจะหมกมุ่นเกินไปกับงานที่คุณคิดไม่ตก คิดหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ จะทำยังไงดี มันเหมือนช่วงนี้อยู่ในสภาวะของความกดดันน่ะ มันเป็นความคิดที่วนเวียนวนไปวนมาหรือว่าบางทีการทำงานกับคนอายุน้อยกว่า ก็สร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้มากเหมือนกัน หรือการได้หาหุ้นส่วน partner ยิ่งการเป็นหุ้นส่วนเนี่ยกับคนรักกับครอบครัวหุ้นส่วนกับคนที่คุณรู้จักแบบนั้นน่ะ บางทีมันก็อาจจะสร้างแรงกดดันให้คุณค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันนะ แต่มันจะมีความสุขนะถ้ามันสำเร็จ ถ้าสิ่งที่คุณคิดและทำเนี่ยเกิดการสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดันที่ดีทีเดียวในชีวิตของคุณ Wheel of Fortune ค่ะจักรวาลเตรียมเปิดทางให้เรารอสักนิดหนึ่งข่าวดีข่าวใหม่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตค่ะ ถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ รู้สึกถึงแรงกดดันอะไรก็ตามที่เข้ามาอย่างมหาศาล หรือว่าคุณคิดหาทางออกในเรื่องอะไรไม่ได้ Wheel of Fortune จักรวาลเปิดทางละ รอสักนิดหนึ่งอย่าเพิ่งวิตกกังวลเกินไป เขาบอกว่าชีวิตคนเราก็มีขึ้นมีลงไม่มีอะไรแน่นอน เออถ้าก่อนหน้านี้คุณลำบากลำบากหาทางออกกับตัวเองไม่ได้ ต่อไปนี้สถานการณ์จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี จะเกิดกรรม ก็อาจจะมองถึงสถานการณ์ที่มันชื่นมื่น ร่วมแรงร่วมใจกันได้ดีทีเดียว แค่รอจังหวะพลิกฟื้นจากสถานการณ์ที่ย่ำแย่แค่นั้นเอง แต่ดูแล้วอะไรไม่แย่หรอกค่ะ ดูแล้วชีวิตคุณคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถบางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ บางคนเป็นทำงานบริษัทใหญ่โต แล้วก็มีแนวคิดที่ ที่ไม่ธรรมดา มีแรงมีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ความคิดนะคะ อืม คุณเป็นคนมีความรับผิดชอบดีมากๆนะ ในใจก็มีเก้าเหรียญเก้าเหรียญไพ่ของคนที่มีสตางค์ไพ่ของคนที่มีอิสระในการคิดจะทำอะไรก็ได้ ตอนนี้ก็อาจจะยังอาจจะเหนื่อยๆเหนื่อยๆกับการงานนิดนึงก็อาจจะอยากพัก อยากพักหาความสุขใส่ตัว บางคนอาจจะซื้อของ ซื้ออะไรก็ได้ปนเปื้อตัวเอง บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการอยากไปทำศัลยกรรม ตกแต่งใบหน้าซื้อเสื้อผ้าของสวยงาม ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุข อืม หรือแม้กระทั่งไปปาร์ตี้กับเพื่อน เออ มันมองแล้วมันเซ็งๆเบื่อๆกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ จริงๆคุณทำถูกแล้วละให้ตัวเองได้ <coughs> ให้ตัวเองได้ผ่อนคลายนิดนึงค่ะ ไพ่ของความผ่อนคลายการเดินทางเป็นสิ่งที่ดีนะ การเดินทางออกไปจากสิ่งที่คุณเป็นอยู่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะกังวลใจเครียดเศร้าใจหรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณได้เดินทางมันก็จะทำให้คุณ ปัญหาต่างๆที่มีมันก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีอย่าหมกอยู่กับปัญหา อย่าหมกมุ่นอยู่กับปัญหาค่ะ นั่นแหละ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดี การปรับตัว นะคะ การปรับตัวปรับจิตใจ ปรับตัวปรับจิตใจ ปรับความรู้สึกให้ปลอดโปร่งโล่งไปนะ แล้วก็ถ้าคุณรอค่าตอบแทนอยู่ ค่าตอบแทนใดๆหรือทำงาน บางคนมีการเบิกจ่ายมันติดมันขัดอะไรก็ตาม ก็จะได้รับการ ก็อาจจะได้รับการเบิกจ่ายที่เร็วขึ้น อืม ปัญหาหลายๆอย่างอ่ะ มันก็จะเริ่มคลี่คลาย มันจะไปช้าๆนะ มันไม่ได้บุบวับแก้ปัญหาได้อะไรเงี้ย บางคนอาจจะมีงานที่ค้างค้าง งานที่ล่าช้า งานที่ทำไม่เสร็จสักที ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องดูแล เคลียร์ทุกอย่างให้มันเสร็จ ให้มันเสร็จตามเป้าหมาย รอส่งลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไป อย่าทุกข์เกินไปนัก เหมือนคุณแบบ ย้ำคิดย้ำทำเหมือนกันนะ อารมณ์ประมาณความรู้สึกว่า เอ้ย มันเหนื่อยจังเลย จะหาทางออกยังไง เราจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณก็อาจจะอยู่กับปัญหานั้นมากเกินไป ให้เดินออกมาจากปัญหาก่อนค่ะ ปัญหาจะได้คลี่คลายไป ถ้าย้ำคิดย้ำทำวนไปวนกลับวนไปวนกลับ ปัญหานั้นมันอาจจะไม่ได้ถูกแก้ไข แล้วก็ไม่ได้ คลี่คลายไป บางทีมันมีสิ่งที่ตกค้างในใจอะ ปัญหาบางปัญหามันก็ ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กุ้ม เพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปได้แน่ๆ แต่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงแบบช้าๆนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะมีเรื่องของการคิดเรื่องของหนี้สิน การเงินที่ติดขัดในระยะยาวๆ หรือเพ้อจ่ายเงินล่วงหน้าไป นะคะ ก็มีภาระที่คุณต้องต้องรับผิดชอบอยู่ดี การเงินน่ะมันยังดีอยู่แหละ ไม่ใช่ไม่ดีหรอก แต่คุณอาจจะกลัวเรื่องของการเงินที่ ที่มันเป็นปัญหายาวๆ เช่นบางคนผ่อนบ้านในระยะยาวๆ ผ่อนรถในระยะยาวๆ อะไรแบบเนี้ย คุณก็เลยอาจจะกังวลเกินเหตุไป ซึ่งมองดูแล้วสถานการณ์คุณมันไม่ใช่ว่าไม่ดีค่ะ มีความสุขที่ดีทีเดียวนะจ๊ะ ไพ่ของความรัก มาดูเรื่องความรักกัน ในความรักอ่ะ เหมือนคุณทุกข์ใจอยู่กับความรักนะ อาจจะไปรักคนที่ไม่ควรรักก็ได้ อาจจะไปรักคนที่เขามีเจ้าของก็ได้ หรือรักนี้เป็นเติร์ดก็ได้นะคะ บางทีคุณอาจจะคนที่เขามารักคุณ คุณอาจจะไม่พร้อมสำหรับเขา แต่คุณก็มีใจ อารมณ์ว่ามีใจ มีใจชอบเขาเหมือนกัน แต่พอชอบเขาเข้าไปแล้ว มันเกิดปัญหาสำหรับตัวคุณเอง เกิดความคิดหนัก เกิดความคิดมาก เกิดปัญหาที่คาราคาซัง คุณอยากจะขจัดตัวคุณเอง หรือขจัดปัญหานี้ออกไป ความวุ่นวายในใจขจัดยากนะคะ อืม ความวุ่นวายในใจให้รอเวลาสักนิดนึงค่ะ รอเวลาแล้วมองไปข้างหน้า เรื่องของความรักที่มันยังค้างค้างก็ยังคงค้างค้าง แต่คุณจะ คุณจะดีขึ้น เขาเรียกว่า เรื่องไม่สบายใจที่ทับถมหนักๆมากอะ มันเป็นเรื่องที่คุณอาจจะทับถมมานาน เกิดประเด็นในความสัมพันธ์จากเล็กๆประเด็นเล็กประเด็นน้อย เป็นประเด็นใหญ่โตเนี่ย คุณจะได้กลับมาเริ่มไตร่ตรอง เริ่มทบทวนถึง ถึงประเด็นปัญหารักเหล่านั้น และคุณจะหาทางออกให้กับมัน หรือ ถ้าคุณหาทางออกไม่ได้คุณอาจจะทำใจยอมรับกับสิ่งที่คุณเป็นแล้วก็ อาจจะแบบมองปัญหาให้มันวางปัญหาได้ บางทีไปคิดมากไปคิดหนักคุณก็อาจจะไม่แฮปปี้สักเท่าไหร่แต่พอพอระวางเราก็รู้ว่าเราต้องทนอึดอัดกับสถานการณ์ความรักนี้มันทำอะไรไม่ได้นี่มันเหมือนมันทำอะไรไม่ได้เลยมันต้องทำมันต้องยอมอยู่กับปัญหาเหล่านี้แต่ปัญหาจมอยู่กับตรงนี้แต่ว่ามันก็จะคลี่คลายไปนะคะอืม บางคนก็จะเลิกก็ไม่ง่ายจะไปต่อก็คงยากนะมันก็ยิ่งมียิ่งมีความสลับซับซ้อนบางคนมีรักลับๆนะคะคบกันแบบไม่เปิดเผยอะ ทุกอย่างมันก็ยากๆทุกอย่างในความรักที่เป็นรักที่เปิดเผยไม่ได้เนี่ยความสัมพันธ์มันก็ไม่ค่อยปลอดโปร่งโล่งใจนัก ก็พยายามเหมือนคุณเองพยายามจะกลับมารักตัวคุณเองละไม่เอาความรู้สึกของตัวเองไม่เอาความหวังของตัวเองไปฝากไว้กับคนอื่นอารมณ์ประมาณนี้นะคะถ้าคนอยู่ในรักซ้อนจะอาการหนักมากเลยจะบอกให้แต่ถ้าไปรักเขาชอบใครก็ตามที่เป็นรักที่คุณรู้ว่าเป็นไปไม่ได้คุณก็อาจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแต่ถึงกระนั้นก็ตามเดินออกมาแล้วถึงคุณจะเดินออกจากความสัมพันธ์เดินออกจากตรงนั้นอยู่แต่ว่าใจของคุณมันไม่ค่อยนิ่งใจของคุณน่ะช่วงนี้ก็บางคนเขาเคยทักเราเขาเคยทักเราเขาเคยคุยกับเราอยู่ๆเขาห่างหายออกไปหรือคุณปลีกตัวออกมาก็เป็นไปได้ อ่ะมาดูคนโสดกันค่ะ คนโสดสถานการณ์ใครจะมีใครเข้ามาไหมคะ คนโสดคนโสดจะมีใครเข้ามาไหม จะมีใครเข้ามาบ้างไหมสถานการณ์ของคนโสดค่ะ มีแต่มีแต่คนเก่าๆอะไรคนโสดถ้าคุณมีคุณเป็นคนโสดที่เคยจบเรื่องราวความรักหรือเคยตัดความสัมพันธ์ในใจกับใครสักคน มันมีแต่คนเก่าจะกลับคืนมามากกว่านะคนที่เคยคนที่คุณเคยคอมมิกด้วยคนที่เคยคุณสัญญิงสัญญาว่าเราจะรักกันยั่งยืนนานคนคนนี้แหละทำให้คุณคิดถึง เออมันเป็นความคิดถึง คนโสดถึงเป็นโสดก็ตามแต่ก็ยังมองถึงความรักที่ถ้าคุณคิดว่าบางทีนะคุณคิดว่าถ้าความรักไหนไม่สร้างความมั่นคงให้กับคุณได้แล้วถ้าเป็นรักไหนถ้าเข้ามาแล้วทำให้คุณเหนื่อยเหลือเกินกับความรักทำให้คุณเป็นทุกข์เหลือเกินคุณก็อาจจะวางมัน อาจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นๆแต่ก็วางลงไม่ได้เช่นเดียวกัน มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ถ้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความรักนี้จะเป็นยังไง คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีเสน่ห์มากๆแล้วกันอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวกลับมาใช่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังคงไม่ชัดเจนคุณรู้ถึงเส้นทางความสัมพันธ์นี้ค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณอาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถบอกใครได้ ไปชอบคนที่เขาดูมีอีโก้เป็นคนที่เขานิ่งๆเหมือนเขาให้เราตามง้ออยู่เรื่อยๆเรามีความรู้สึกถึงความแตกต่างบางคนเป็นรักทางไกลคุยกันอยู่เหมือนคอมมิกกันอยู่แต่เราไม่รู้เป็นอะไรกันจะเอายังไงก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบ บางทีเราก็ไม่อยากจะไม่อยากจะคุยอีกแล้วอาจจะอยากอยากเลิกไปหาทางอื่นเพราะดูแล้วเขาไม่ชัดเจนสักทีอารมณ์นั้นยังมองถึงความชัดเจนไม่ได้ คนที่เป็นรักสามเศร้าค่ะอยู่ในเติร์ดรักสามเศร้าจะเป็นไงต่อไปคะ รักสามเศร้าสามเศร้าโอ้โห ถ้าคุณไปดีลกับคนมีครอบครัวหรือตัวเองมีครอบครัวก็ตามก็ระวังความสัมพันธ์ที่คุณปิดบังซ่อนเร้นไว้ นะจ๊ะ มันตัดสินใจเลือกไม่ได้หรอกแล้วก็ถ้าคุณคิดว่าใครจะยอมรับเราได้หรือเขาจะยอมรับเราได้ถ้าคุณมีครอบครัว คุณมีครอบครัวแล้วถ้าคุณวาดฝันว่าเขาจะยอมรับคุณได้ไปกันอย่างราบรื่นนั้นไม่ใช่ค่ะคนที่เป็นเติร์ด รักสามเศร้าก็ยังคงวนเวียนทะเลาะกัน ทะเลาะกันอาจจะเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวก็รักแต่ความหวังในความรักที่เติมเต็มนั้นยากยิ่งนะคะ จะบอกซะก่อนว่ามันค่อนข้างจะหนักนะ แต่ว่าบางทีบางคนนะทะเลาะกันบ่อยๆมากๆก็เริ่มชินชามีใครบางคนเดินออกจากความสัมพันธ์ไปแต่เดินออกไปกี่ครั้งกี่หนแล้วก็กลับมาหรือเปล่า นะจ๊ะคุณเลยนิ่งๆเฉยๆไหม อืม บางใครใครบางคนในที่นี้ก็อยากหลุดพ้นอาจจะเป็นคุณก็ได้ถ้าคุณมีเจ้าของแล้วนะคะถ้าคุณเป็นคนมีเจ้าของมีครอบครัวแล้วก็ตาม คุณอาจจะโฟกัสกับครอบครัวคุณเป็นหลักค่ะคุณก็จะปล่อยปล่อยมือที่สามปล่อยคนคนนั้นออกไปไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ ขอไพ่แนะนำหนึ่งใบค่ะ ไพ่แนะนำบอกว่าความรักครั้งเก่าไม่ว่าจะเป็นความหวังเกี่ยวกับอะไรก็ตามหรืออดีตที่ผ่านมาไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะเพราะฉะนั้นทะยานไปข้างหน้ามุ่งไปข้างหน้าลืมความหลังลืมอดีตอย่ากักขังตัวเองความทรงจำหรือความทุกข์หรือ หรือคุณเอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบันเดินหนีออกไปให้ได้ กับบางสิ่งบางอย่างควรจะเดินไปข้างหน้าละทิ้งสิ่งต่างๆ ถึงจะถึงจะพยายามวิ่งไปข้างหน้าแล้วแต่มันก็วิ่งไปปั๊บก็หันหลังกลับวิ่งไปปั๊บก็หันหลังกลับก็ยังดีสักกว่าที่คุณไม่ได้วิ่งหนีอะไรเลยนะจ๊ะกัน ราศีกันโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ